คิดคอนเทนต์ไม่ออกบอก เอ ไอ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล YouTube เขามีมาให้แล้ว คลิปที่แล้วเราแนะนำ ห้า คอนเทนต์ที่นั่งอยู่บ้านก็ทำได้ไปแล้ว แต่ถ้าใครยังคิดไม่ออกหาไอเดียไม่ได้ คลิปนี้ TubeMojo จะพามาดูเครื่องมือที่จะช่วยครีเอเตอร์ในการคิดคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือฟีเจอร์ Inspiration หรือฟีเจอร์แรงบันดาลใจนั่นเอง โดย Inspiration เป็นเครื่องมือที่ YouTube ออกแบบมาให้ เอ ไอ ช่วยครีเอเตอร์ในการคิดคอนเทนต์และสร้างไอเดียใหม่ๆสำหรับแต่ละช่องให้ตรงใจคนดูมากขึ้น ซึ่งเดิมเคยเป็นแท็บ Research แต่ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น Inspiration เอ ไอ ก็จะทำการวิเคราะห์ความสนใจของคนดู เทรนด์ที่กำลังเป็นที่นิยม หรือคอนเทนต์ที่คล้ายกับของเรา แล้วนำข้อมูลเหล่านั้นมาประมวลผลและเสนอเป็นไอเดียต่างๆให้ ซึ่งคุณสมบัติหลักของฟีเจอร์นี้ก็คือ ช่วยแนะนำวิดีโอที่น่าสนใจและเป็นที่นิยมของผู้ชม ช่วยแนะนำโครงร่างสำหรับคลิปวิดีโอให้ และยังเสนอชื่อคลิปและภาพปกให้ด้วย เมื่อต้องการใช้งานให้เข้าไปที่ YouTube Studio บน Desktop จากนั้นไปที่หน้าของคอนเทนต์แล้วคลิกไปที่ฟีเจอร์แรงบันดาลใจจะอยู่อันแรกเลย พอเข้ามาแล้วจะเห็นว่า เอ ไอ เขาสำรวจและก็คิดคอนเทนต์มาให้บ้างแล้ว แต่ถ้ายังไม่โดนใจหรือมีความสนใจในเรื่องอะไรอยู่ เพียงพิมพ์คีย์เวิร์ดลงในช่องระดมความคิดตรงนี้ จากนั้นก็กดสร้างไอเดียได้เลย ระบบก็จะดึงข้อมูลและเสนอไอเดียต่างๆให้ วงเล็บว่าระบบอาจจะยังไม่เข้าใจภาษาไทย ถ้าหากพิมพ์เป็นภาษาไทยอาจจะยังไม่ขึ้นให้ ให้ใส่คีย์เวิร์ดหรือคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษ เช่น ถ้าเราสนใจหัวข้อเกี่ยวกับรีวิวอาหาร อย่างเช่นอาหารไทย เราก็อาจจะพิมพ์ไปว่า Thai Food Review เอ ไอ ก็จะเสนอไอเดียขึ้นมาให้ เราสนใจคอนเทนต์รูปแบบไหนก็สามารถเลือกเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย พอคลิกเข้าไปแล้วระบบก็จะขึ้น outline โครงร่างในการทำคอนเทนต์ พร้อมทั้งคิดชื่อคลิปวิดีโอและภาพปกให้เราเลย อย่าง section ในส่วนของโครงร่าง ก็จะบอกแนวทางในการนำเสนอคอนเทนต์ โดยแบ่งเนื้อหาหรือหัวข้อออกเป็นส่วนๆ ซึ่งช่วยให้ครีเอเตอร์สามารถนำไปปรับใช้และวางแผนการสร้างคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้น มีคิดชื่อคลิปให้และมีแนวภาพปกให้ด้วย หากชอบปกที่ เอ ไอ เสนอให้ก็สามารถดาวน์โหลดรูปได้เลย ซึ่งในแต่ละ section ก็จะมีช่องทางด้านขวา ให้เราพิมพ์ข้อความเพื่อปรับไอเดียตามที่เราสนใจเพิ่มเติมได้ อาจจะอัปเดตไอเดียใหม่ทั้งหมดเลย หรือเลือกที่จะอัปเดตแค่บางส่วนที่เราอยากเปลี่ยนก็ได้ ระบบก็จะปรับและสร้างไอเดียใหม่ตามที่เราต้องการ เรามาดูคอนเทนต์อื่นกันบ้าง ยกตัวอย่างอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่น่าสนใจอย่างเช่น gaming ระบบเขาก็จะขึ้น ห้า ไอเดียมาให้เราเลือก ลองเลือกเป็นหัวข้อ ห้า อันดับเกมของฉันอันนี้แล้วกัน เขาก็จะมี outline หรือว่าโครงร่างมาให้ มีแนวคอนเทนต์ตั้งแต่ intro จนถึง outro มาให้เลย รวมถึงไอเดียชื่อคลิป บางอันมีการใส่แฮชแท็กไว้ให้ด้วย มีแนวทาง thumbnail ให้เลือกใช้ และถ้ารายละเอียดต่างๆ ยังไม่ตรงใจ เราสามารถปรับแต่งไอเดียเพิ่มเติมได้ในช่องระดมความคิดตรงนี้เลย ถ้าหากว่าพอใจกับไอเดียแล้วสามารถกดเซฟไปได้เลย ระบบก็จะจัดเก็บไอเดียของเราไว้ให้เรียบร้อย ประโยชน์ของฟีเจอร์นี้ช่วยให้ครีเอเตอร์ได้ไอเดียใหม่ๆตรงใจผู้ชมมากขึ้น ประหยัดเวลาในการคิดคอนเทนต์เอง เพิ่มความมั่นใจว่าคอนเทนต์จะทันเทรนด์และมีความน่าสนใจ เพราะ เอ ไอ ทำการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วนำมาประมวลผลเสนอเป็นไอเดียให้นั่นเอง ส่วนข้อเสียก็คือตอนนี้ยังมีให้บริการเฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้น ถ้าหากใช้ภาษาไทยน้องอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ เป็นยังไงกันบ้างกับฟีเจอร์แรงบันดาลใจของ YouTube ถึง YouTube เขาจะเพิ่มเครื่องมือที่ช่วยในการคิดไอเดียให้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างสรรค์คอนเทนต์จริงๆ ก็คือตัวครีเอเตอร์เอง สามารถนำไอเดียเหล่านั้นมาปรับใช้ให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองได้ หากใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ TubeMojo นะคะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Support TubeMojo ของเราหน่อยได้ไหมคะ Support TubeMojo ของเราหน่อยได้ไหมคะ Support TubeMojo ของเราหน่อยได้ไหมคะ เอาไปเลยสามที